สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีกันนะคะ เราไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันชื่อเกมอะไร แต่ว่ามันเป็นเกมผีนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักเล่นนะคะ ก็จะมาดูกันในนี้เลย ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ เราต้องอ่าน อ่านตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะ แต่ว่าเรารู้แล้วนะคะ ทุกคนก็ไปอ่านได้เลย มา จะไม่มีเสียงนะคะ เพราะว่าเดซี่ปิดเสียงไว้นะ หืม ผีครีมฮันเตอร์ ทุกคนผีนี้ก็โหดเหมือนกันนะ มาค่ะทุกคนเราต้องเลือกห้องของห้องเรานะคะ แล้วก็หลับไปเลยค่ะ ดูสิทุกคน ตอนที่เราหลับนะคะ เราก็จะกดอัพที่นอนนะคะ กดอัพที่นอนแล้วก็อย่าลืมอัพประตูนะ เดี๋ยวผีจะมาพังได้นะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกป้อมปัดกวาดไว้นะคะ อัพเลเวลป้อมป้อมก่อน วิเมื่อกี้มันเดินผ่านเรามาค่ะทุกคน น่ากลัวมาก เดี๋ยวจะเปิดเสียงนิดนึงให้ได้ยินนะ ทุกคน มันมาพังของเราค่ะทุกคน ซ่อมประตูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาป้อมไม้กวาดมานะคะ ทุกคนคือว่าเลือดมันมันเสียนะคะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะวิ่งกลับมามาโจมตีพวกเราอีกค่ะ อัพที่นอนก่อน ลืมอัพที่นอน อ่ะ เดี๋ยวเปิดเสียง ทุกคนไม่ได้ยินหรอกมั้ง เปิดไป หูเสียงดังมาก ไม่เปิดดีกว่าเสียงดัง ทุกคนเดี๋ยวเราจะอัพที่นอนก่อน วิห้องอื่นดีมากแต่อย่าดูนะ เดี๋ยวเขาบอกห้ามดูห้องห้องข้างๆ เลเวลสองแล้ว ครีมฮันเตอร์ บ้านจะแตกแล้วนั่น ทุกคนนะคะ ใครที่เล่นเกมนี้ควรมีวิจารณานะคะ เพราะว่ามันน่ากลัวมากนะคะ ต้องเล่นเป็นนะคะ หรือใครเล่นไม่เป็นมาดูเดซี่เล่นนะคะ เราก็จะรู้จักเล่นเอง อุ้ยไม่เพียงพออยากได้อันนี้อะ เดี๋ยวเราจะซื้อเกมคอนโซลผู้พัง ผลลัพธ์หนึ่งสายฟ้าสองวิ โอเค ถ้ามีสายฟ้าแล้วเราก็จะไปอัพอันอื่นได้นะคะ ทุกคนคิมฮันเตอร์มาอีกแล้วอ่ะ เขาเขาก็จะเขียนบนหัวไว้ว่าบ้านแตก เงินเริ่มมีแล้วทุกคน อัพประตูเหล็กก่อน ประตูเหล็กทำไมต้องอัพบ่อย บ่อยชะมัดเลย อัพอันนี้กัน อัพ ป้อม ป้อมอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน Water Jet ยิงแรงนะ Water Jet อะ โหตังหมด ทุกคนใครใครที่เล่นเป็นก็ฝากมาดูของเราด้วยนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรบอกเรามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์บอกก็ได้นะ เดี๋ยวจะเปิดคอมเมนต์ไว้ เปิดเป็นไหม <laughs> คุณยายเกนนี่นะคะ คุณยายแกนนี่ก็ยากอยู่นะแกนนี่อ่ะ แต่ว่าเดซี่ก็จะไปฝึกเล่นแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ มีเกมไหนเกมซากุระหรือเกมอะไรอย่างอื่น เกม Roblox เกม Minecraft เกมอะไรก็ขอมา วิพูดมากจนลืมอัพอะไรแล้วน่ะ มีสายฟ้า อัพอีกแล้วกันจะได้เยอะ ทุกคนตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะคะ ถ้าใครตายเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำให้ดู ถ้าถ้ามันจะมีใครตายนะคะ เขาก็จะทำอย่างนี้ไว้ ถ้าใครตายนะคะ แต่อันนี้ยังไม่มีใครตายนะ ทุกคน มันอันนี้คือเรานะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่คือเราเอง เขาก็จะเขียนว่าคุณ คุณ คุณ คิมฮันเตอร์หลบหนี เลิศมากค่ะ หลบหนีไปไหนคะ คิมฮันเตอร์หลบหนีไปปั๊มเลือดนะคะ เดี๋ยวให้ดูมันไปปั๊มเลือดตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน เฮ้ย ไหนตรงไหน หาย หายทุกคนเขาหาย คิมฮันเตอร์จะปั๊มเลือดตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เขาจะปั๊มเลือดตรงนี้ ไปที่จุดของเราก่อนดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมีใครทำร้าย เราอยู่ตรงไหน ฉันอยู่ตรงไหน นี่ไง ประตูเหล็ก โอ้ย อัพ อัพให้หมด ต้องการเลเวล เหรียญไม่พอ ทุกคนเหนื่อย เหนื่อยใจ ชนะแล้วค่ะ คิมฮันเตอร์ตายแล้ว นี่นะคะ เราชนะแล้ว กด ทุกคนเราจะได้อะไร เลือก skin นุ้ยได้ skin ความสามารถในการซ่อนของม้านั่งซ่อมยี่สิบห้า เล่นต่อค่ะทุกคน เล่นสองเกม ทุกคนจะเลือกอันไหนดีอ่ะ ง่ายกับปกติ ช่วยเลือกหน่อย อืม งั้นเลือก เลือก เลือกปกติแล้วกัน โอ้ยแก ฉันเคยเล่นยากมาแล้ว ปกติฉันจะรอดไหม ยากรอดแล้วปกติไม่รอดก็บ้าแก ขอให้ชนะนะรอบนี้เนี่ย อุ๊ยทุกคนทำไมห้องมันเปลี่ยนอะ ทำไมห้องมันเปลี่ยนสี แสดงว่าเปลี่ยนด่านใช่ไหม มีคนตายค่ะ เพราะว่าพวกเราไปนอนทับเขา <laughs> ทุกคนพวกเราไปนอนทับคนนี้แล้วเขาก็ตายอ่ะ ก็เธออยากมาเข้าห้องกับฉันเอง ใครสั่งให้เธอมาเข้าห้องฉันล่ะ ทีมเฮดฮันเตอร์อยู่ในที่พัก อ่านชื่อเรื่องไม่ถูกแหละ ชื่ออะไรกันเนี่ย ทีมฮันเตอร์ เอ้ย หรือว่ามันเปลี่ยนชื่อเนี่ย คนคนละ คนละตัวหรือเปล่า ถ้าคนละตัวเราไม่รู้นะคะว่ามันชื่ออะไร ที่เรารู้คือว่ามันไม่ใช่คิมฮันเตอร์แน่นอน เห็นแบบๆนะ ว้าย ทุกคนเราได้อันนี้ มันคืออะไรอะ คิมฮันเตอร์อยู่ไกลเกินไป ได้ไงอะ แกเล่นกับฉันอย่างนี้หรอ ทุกคนเราจะอัพป้อมปัดกวาดก่อนนะคะ ใครไม่รู้จักเล่นนะ ดูเรานะจ๊ะ พูดมากทำไมเนี่ย เออ เดี๋ยวพูดมากทำไม เก็บ เก็บ เก็บซื้อเพื่อที่จะปรับ เอ้ย เก็บซื้อ skill อะไรใส่ฟ้า เรียกอะไร มันชื่อคิมฮันเตอร์เหรอ ใช่แน่นอนค่ะทุกคน อยู่ไกลเกินไป กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ ใครที่เข้ามาดูเดซี่กดไลค์กดแชร์ด้วย อัพป้อมปัดกวาดด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาคิมฮันเตอร์มานะคะ เราก็จะได้ ยิงมันไปเลย ยิงไปเลยค่ะ ยิงไปเลย เออ อุ้ยอยากได้ อยากได้กล่องอาลาดินอะเก็บตังก่อน เก็บตังก่อน ตอนนี้คิมฮันเตอร์อยู่ไหนแล้วอะ ห้ามมองแต่เราก็อยากมองอะ เขาจะไปปั้มเนี่ย นี่ โอ้โห กำลังทำของคนเลเวลสามแล้วแรงเยอะนะคะ แต่ถ้าเลเวลสี่เลเวลห้าเนี่ย คือแบบ อัพอะไรไม่อยู่นะคะ พัง พังเข้ามาทำเราเลย พังเข้ามาเลยเชื่อไหม เชื่อไหม เออ จะมาเชื่อได้ไงโอ้ ทุกคน อยากเล่นเกมซากุระนะ แต่ว่ามัน เดี๋ยวกลัว กลัวคลิปจะยาวเกินไป เดี๋ยววันหลังจะมาทำละครสั้น ในเกมซากุระนะคะ ใคร ใครที่แบบอยากขอมาก็ขอมาได้นะคะ ขออะไรก็ขอมาเลย คิมฮันเตอร์อยู่ไกลเกินไป ไกลเกินไป คือเลิศค่ะ จะให้อยู่ใกล้ให้มันตายเหรอ ผู้เล่นถูกจำกัดแล้วค่ะ มีคนตายแล้วจ้า คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย อุ๊ย เข้ามาพังแล้ว อุ๊ย เลเวลโคตรเยอะอะ เลเวลสี่คือ โอ้ย ตายอยู่แล้ว รอบนี้เราต้องห้ามนะคะ อัพอะไรซื้ออะไรนี้ก่อนดีกว่า ว้าว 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 ทุกคนคะ คลิปนี้ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำถ่ายใหม่นะคะ กึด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 ตอนเช้านี้นะ บ๊ายบายค่ะ